ย้อนหลังไปหลายต่อหลายพันปี ไปถึงยุคที่เริ่มมีบันทึกแรกๆของมนุษย์ มีการสั่งสอนและปฏิบัติเรื่องพลังแห่งการสำนึกรู้คุณ และนับแต่นั้นก็ได้รับการส่งผ่านกันมาหลายต่อหลายศตวรรษ เคลื่อนผ่านมานานาทวีป แทรกซึมไปในทุกอารยะและวัฒนธรรม ศาสนาหลักๆอย่างศาสนาคริสต์ อิสลาม ยูดาห์ พุทธ ซิกข์ และฮินดู ต่างก็มีเรื่องของการสำนึกรู้คุณเป็นส่วนสำคัญ พระมูฮัมหมัดกล่าวไว้ว่า การสำนึกรู้คุณความสมบูรณ์พูนสุข ซึ่งคุณได้รับนั้น นับเป็นหลักประกันดีที่สุดที่ทำให้ความสมบูรณ์พูนสุขนั้นยืนยงต่อไป พระพุทธเจ้าตรัสว่า ท่านไม่มีเหตุผลอื่นใดนอกจากกตัญญูรู้คุณและปิติ เล่าจื้อกล่าวว่า หากท่านปิติยินดีไปกับวิถีแห่งสรรพสิ่ง โลกทั้งใบก็จะเป็นของท่าน พระเยซูก็ตรัสขอบคุณก่อนที่พระองค์จะแสดงปาฏิหาริย์ในแต่ละครั้ง เทคิมเซกล่าวว่า เมื่อเจ้าลุกขึ้นในยามอรุณรุ่ง จงขอบคุณต่อแสงแห่งอรุณ เพื่อชีวิตและความเข้มแข็งของเจ้า จงขอบคุณอาหารที่เจ้ากินและความรื่นรมย์ของชีวิต ถ้าเจ้าไม่เห็นเหตุผลในการรู้คุณ ความวิบัติจะเกิดแก่เจ้า สิ่งแรกที่คุณต้องทำในทุกเช้าคือการคิดถึงสิ่งดีๆในชีวิต หัวข้อที่คุณควรสำนึกรู้คุณคือ สุขภาพและร่างกาย งานและความสำเร็จ เงินตรา ความสัมพันธ์ ความชื่นชอบ ความสุข ความรัก ชีวิตและธรรมชาติ หลังจากที่คุณคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต คุณจะรู้สึกดีขึ้นและมีความสุขมากขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ยิ่งคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณมากเท่าไหร่ คุณจะพบว่าความรู้สึกดีๆในชีวิตคุณเพิ่มพูนขึ้นอย่างน่าอัศจรรย์ ความมั่งคั่งที่ยิ่งใหญ่ที่สุดคือสุขภาพ สุขภาพคือสิ่งที่มีค่ามากที่สุดในชีวิต แต่คนส่วนใหญ่จะนึกถึงสุขภาพคือเวลาที่เจ็บป่วยเท่านั้น สุขภาพคือพรสวรรค์ของชีวิต เพื่อให้คุณมีสุขภาพดี คุณต้องสำนึกรู้คุณสุขภาพของตัวเอง จงจำไว้ว่า ผู้ที่สำนึกรู้คุณสุขภาพมาก ก็จะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ผู้ที่สำนึกรู้คุณสุขภาพน้อย จะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย การสำนึกรู้คุณสุขภาพทำให้คุณมั่นใจได้ว่า คุณจะได้รับสุขภาพที่ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง ในขณะเดียวกัน ก็จะลบล้างความตึงเครียดที่เกิดขึ้นกับกายและใจได้ด้วย การศึกษาและวิจัยทางวิทยาศาสตร์แสดงให้เห็นว่า ความตึงเครียดเป็นรากฐานของโรคภัยมากมาย การศึกษายังเปิดเผยได้ว่า ใครที่ปฏิบัติการสำนึกรู้คุณจะบำบัดรักษาได้เร็วกว่า และเป็นไปได้ที่จะมีชีวิตยืนยาวกว่าถึงเจ็ดปี จงสำนึกรู้คุณขาทั้งสองข้างของคุณ เพราะมันเป็นอวัยวะที่ช่วยให้คุณไปไหนมาไหนได้ในชีวิตนี้ จงสำนึกรู้คุณแขนและมือทั้งสองข้างของคุณ เพราะมันคือเครื่องมือสำคัญที่หยิบจับสิ่งของมากมายในชีวิตนี้ จงสำนึกรู้คุณประสาทสัมผัสอันน่าทึ่งของคุณ เพราะมันคือสิ่งที่ทำให้คุณเพลิดเพลินอย่างยิ่งในขณะกินและดื่ม จงสำนึกรู้คุณประสาทการรับกลิ่นของคุณ เพราะมันทำให้คุณได้รับประสบการณ์ในการได้กลิ่นอันหอมหวานของชีวิต จงสำนึกรู้คุณปาฏิหาริย์แห่งดวงตา เพราะมันทำให้คุณมองเห็นใบหน้าของคนที่คุณรักและเพื่อนๆของคุณ ทำให้คุณได้อ่านหนังสือ ได้ดูโทรทัศน์ และมองเห็นความสวยงามของธรรมชาติ และสิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ได้มองเห็นเส้นทางของคุณไปตลอดชีวิต จงสำนึกรู้คุณหูของคุณ เพราะมันทำให้คุณได้ยินเสียงของตนเองและคนอื่น ได้ยินเสียงดนตรี ได้ยินเสียงคนที่คุณรัก และได้ยินเสียงทุกสรรพเสียงในโลก ท้ายที่สุดแล้ว จงสำนึกรู้คุณหัวใจของคุณ เพราะมันดูแลชีวิตทุกส่วนของร่างกายคุณ การสำนึกรู้คุณสุขภาพของคุณ เป็นปัจจัยที่ช่วยรักษาสุขภาพของคุณไว้ เป็นการรับประกันด้วยว่าสุขภาพนั้นจะดีขึ้นเรื่อยๆ การสำนึกรู้คุณคือความมั่งมี การบ่นว่าคือความยากจน ถ้าชีวิตของคุณขาดเงินตรา จงเข้าใจว่าการรู้สึกกังวล อิจฉา ผิดหวัง หมดกำลังใจ สงสัยหรือหวาดกลัวเกี่ยวกับเงินตรา มันจะทำให้เงินตราไม่เข้ามาหาคุณ ความรู้สึกเหล่านั้นเกิดจากการขาดสำนึกรู้คุณเงินที่คุณมี การบ่นว่าหรือไม่พอใจเรื่องเงิน การถกเถียงเกี่ยวกับเงิน หงุดหงิดเรื่องเงิน จู้จี้ขี้บ่นเกี่ยวกับราคาข้าวของ หรือทำให้คนอื่นรู้สึกแย่เกี่ยวกับเงิน เหล่านี้ล้วนไม่ใช่วิถีของการสำนึกรู้คุณ การทำแบบนี้จะทำให้ชีวิตคุณแย่ลงเรื่อยๆ ไม่ว่าสถานการณ์ในชีวิตคุณตอนนี้จะเป็นอย่างไร คุณต้องกำจัดสิ่งเหล่านี้ออกไปจากใจคุณ แล้วรู้สึกสำนึกรู้คุณในเงินที่คุณมีอยู่แทน ผู้ที่สำนึกรู้คุณเงินตรามาก จะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณเงินตรา จะถูกริบเงินเล็กน้อยที่มีไปด้วย จากวันนี้ไป จงให้สัญญากับตัวเองว่า เมื่อใดก็ตามที่คุณได้รับเงิน ไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนจากการทำงาน เงินจ่ายคืน หรือเงินส่วนลดต่างๆ คุณจะสำนึกรู้คุณเงินนั้นจริงๆ พลังมหัศจรรย์ของการสำนึกรู้คุณ จะทำให้เงินของคุณเพิ่มพูนขึ้น ผู้ที่สำนึกรู้คุณงานที่ทำมาก จะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณงานที่ทำ จะถูกริบสิ่งที่ได้จากงานที่มีอยู่ไปด้วย เวลาที่คุณสำนึกรู้คุณงานที่ทำ คุณจะอุทิศตนให้กับงานมากขึ้นโดยอัตโนมัติ และสิ่งที่จะตอบแทนกลับมาคือเงินและความสำเร็จที่เพิ่มพูนขึ้น แต่ถ้าคุณไม่สำนึกรู้คุณในงานที่ทำ คุณก็จะอุทิศให้กับงานน้อยลงโดยอัตโนมัติ และเมื่อคุณให้อะไรกับงานน้อยลง สิ่งที่ควรจะกลับมาหาคุณก็จะน้อยลงตามไปด้วย ด้วยเหตุนี้เอง คุณก็จะไม่มีความสุขในการทำงาน และอาจสูญเสียงานไปในที่สุด คุณจึงควรรักงานของคุณไม่ว่าจะเป็นงานอะไร พึงทำหน้าที่ของตัวเองทุกอย่างอย่างเต็มกำลัง แล้วความมหัศจรรย์จะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นความสัมพันธ์อันยุ่งเหยิง ความกดดันทางการเงิน สุขภาพไม่ดีหรือปัญหาในการทำงาน สถานการณ์ด้านลบนั้นมันเกิดขึ้นเพราะขาดการสำนึกรู้คุณ หากคุณไม่สำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆในชีวิต ก็เท่ากับคุณไม่ได้ให้ความสำคัญและไม่ได้สนใจ มันจึงนำพาชีวิตคุณไปสู่ความเสื่อมถอย การไม่เห็นความสำคัญในสิ่งต่างๆ เป็นผลให้เกิดการตำหนิและบ่นว่า ทำให้เกิดความคิดและวาจาที่เป็นลบ เมื่อคุณบ่นว่า สิ่งต่างๆที่คุณบ่นว่าก็จะเข้ามาในชีวิตคุณมากขึ้น การบ่นว่าเรื่องอากาศ การจราจร เจ้านาย ลูกน้อง ครอบครัว เพื่อน หรืออะไรก็แล้วแต่ ล้วนแต่เกิดจากการไม่สำนึกรู้คุณ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะคิดอะไรในด้านลบ หากคุณมีสำนึกรู้คุณ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะวิพากษ์วิจารณ์และตำหนิติเตียน เมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ มันเป็นไปไม่ได้เลยที่คุณจะรู้สึกเศร้าสร้อย หรือมีความรู้สึกในทางลบเวลาที่คุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ เพราะสถานการณ์ทางด้านลบ จะหายไปในพริบตาเดียวเมื่อคุณรู้สึกสำนึกรู้คุณ คำสอนทางจิตวิญญาณแต่โบราณกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งที่เราให้ผู้อื่นด้วยความเต็มใจจะกลับมาหาเราเป็นร้อยเท่า การสำนึกรู้คุณ และการกล่าวคำขอบคุณผู้อื่นในเรื่องใดก็ตามที่คุณได้รับจากเขา จึงไม่เพียงเป็นเรื่องเร่งด่วนเท่านั้น หากสำคัญต่อการทำให้ชีวิตของคุณดีขึ้นด้วย จงสำนึกรู้คุณผู้คนที่ช่วยคุณในการทำงาน ไม่ว่าจะเป็นเสมียน เป็นพนักงาน เป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นเพื่อนร่วมงานคนอื่นๆ ทุกคนกำลังให้บริการคุณและสมควรจะได้รับการสำนึกรู้คุณ คุณอาจเคยได้พบปะใครสักคนที่หยาบคายต่อคุณ หรือไม่ใส่ใจคุณอย่างที่ควรใส่ใจ จงเมตตาต่อพวกเขา เพราะพวกเขาอาจกำลังรู้สึกไม่สบาย อาจจะเพิ่งสูญเสียคนรัก หรืออาจจะอยู่ในช่วงเวลาแห่งความผิดหวังและชีวิตกำลังล้มคว่ำ ความเมตตาของคุณอาจเป็นสิ่งมหัศจรรย์ที่สุดที่เกิดขึ้นกับพวกเขาก็ได้ ดังนั้น จงเมตตา เพราะทุกคนที่คุณพบล้วนกำลังต่อสู้กับความยากลำบาก บางครั้งแสงสว่างของเราก็ดับไป และจุดสว่างขึ้นมาใหม่ด้วยประกายจากบุคคลอื่น มีเหตุผลที่เราแต่ละคนต้องคิดด้วยการสำนึกรู้คุณอย่างลึกซึ้งต่อบุคคลเหล่านั้น ที่จุดประกายไฟในตัวเรา เราทุกคนล้วนได้รับการช่วยเหลือ การสนับสนุน หรือคำแนะนำจากคนอื่นๆในเวลาใดเวลาหนึ่ง บางครั้งใครคนหนึ่งก็เปลี่ยนแนวทางชีวิตเรา โดยการให้กำลังใจ ให้คำแนะนำ หรือเพียงแต่อยู่ตรงนั้นในช่วงเวลาที่เหมาะสม คนคนนั้นอาจเป็นคุณครู เป็นโค้ช เป็นลุงป้าน้าอา เป็นพี่น้อง ปู่ย่าตายายหรือสมาชิกในครอบครัวคนอื่นๆ อาจเป็นคุณหมอ เป็นนางพยาบาล เป็นเพื่อนรัก หรืออาจเป็นใครสักคนที่คุณไม่รู้จัก แต่ปรากฏตัวเข้ามาในช่วงระยะเวลาสั้นๆ ทำให้คุณรู้สึกถึงความแตกต่างครั้งใหญ่ในชีวิต ทำให้คุณรู้สึกมีพลังและมีความสุข จงสำนึกรู้คุณพวกเขาเหล่านั้น เพื่อให้คุณดึงดูดสิ่งต่างๆที่วิเศษและยอดเยี่ยม เพื่อทำให้ชีวิตของคุณมีความสุข กฎแห่งแรงดึงดูดกล่าวเอาไว้ว่า สิ่งที่เหมือนกันย่อมดึงดูดสิ่งที่เหมือนกัน ดังนั้น คุณต้องสร้างภาพเหมือนขึ้นในใจ คุณต้องมีภาพสิ่งที่คุณต้องการ เพื่อดึงดูดสิ่งที่คุณปรารถนา และคุณต้องรู้สึกราวกับว่าสิ่งนั้นมันเป็นของคุณแล้ว การสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจ เพื่อให้ได้รับสิ่งที่ปรารถนาล่วงหน้า แม้จะไม่รู้ว่าจะได้รับมาโดยวิธีใด แต่เมื่อคุณวางใจและสำนึกรู้คุณอย่างจริงใจ สิ่งนั้นมันจะเคลื่อนมาหาคุณเองอย่างน่าอัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณวันของคุณล่วงหน้า จะสร้างวันมหัศจรรย์ผ่านกฎแห่งการดึงดูดได้ ก่อนที่จะเริ่มต้นวันใหม่ จงกล่าวขอบคุณสิ่งดีๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณ แล้ววันนั้นของคุณก็จะเป็นวันที่มีแต่สิ่งดีๆเกิดขึ้น ถ้าหากคุณไม่เชื่อ ให้ลองคิดถึงวันที่คุณตื่นขึ้นมาแล้วอารมณ์บูดบึ้งหงุดหงิด วันนั้นของคุณจะดูผิดพลาดไปหมด ราวกับว่าทุกอย่างเกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่ความจริง คืออารมณ์บูดบึ้งของคุณในตอนเช้านั่นแหละ ที่เป็นต้นเหตุให้ความผิดพลาดเกิดขึ้น แม้แต่การตื่นขึ้นมาด้วยอารมณ์บูดบึ้งหงุดหงิด มันก็ไม่ได้เกิดขึ้นโดยบังเอิญ แต่มันเป็นเพราะคุณเข้านอนโดยคิดถึงแต่เรื่องทางลบ ดังนั้นจงทำให้ตัวเองอารมณ์ดีในตอนหัวค่ำและในยามเช้า และจงใช้การสำนึกรู้คุณล่วงหน้าเพื่อให้มีวันมหัศจรรย์ การสำนึกรู้คุณล่วงหน้า มันจะสกัดปัญหาหรืออุปสรรคใดๆที่อาจเกิดขึ้น จากเรื่องเล็กๆไปจนถึงเรื่องสำคัญ วันเวลาที่ไม่ราบรื่นก็จะราบเรียบ ทุกสิ่งในชีวิตของคุณจะดำเนินไปด้วยดี จงเปลี่ยนบุคคลที่อยู่ในกระจกเงา แล้วโลกของคุณจะเปลี่ยนไป ผู้ที่สำนึกรู้คุณตนเอง จะได้รับมากขึ้นจนเหลือเฟือ ผู้ที่ไม่สำนึกรู้คุณตนเอง จะถูกริบสิ่งเล็กน้อยที่มีไปด้วย ในปฏิบัติการกระจกมหัศจรรย์นี้ ให้คุณเดินไปที่กระจก แล้วมองตรงไปที่บุคคลในกระจก แล้วเอ่ยออกมาอย่างเต็มหัวใจว่า ขอบคุณ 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 ขอบคุณความเป็นตัวคุณ ขอบคุณทุกสิ่งที่เป็นคุณ จงกล่าวขอบคุณตนเองทุกครั้งที่มองกระจก เมื่อคุณสำนึกรู้คุณตัวเอง คุณจะไม่ตำหนิติเตียนตัวเองเวลาทำอะไรผิดพลาด คุณจะไม่วิพากษ์วิจารณ์ตัวเองเวลาทำอะไรไม่สมบูรณ์แบบ เมื่อคุณสำนึกรู้คุณตัวเอง คุณจะมีความสุขและมีพลังดึงดูดทุกสิ่ง ไม่ว่าคุณจะไปไหนหรือทำอะไร คุณจะเห็นความมหัศจรรย์อยู่ในตัวของคุณเอง ไม่ว่าตอนนี้ความปรารถนาของคุณคืออะไร หรือในอนาคตคุณจะมีความปรารถนาอะไร การสำนึกรู้คุณและกฎแห่งแรงดึงดูด ก็จะยังคงเป็นสิ่งที่ทรงพลังมากที่สุดในชีวิตคุณ จงคิดถึงแต่สิ่งดีๆในชีวิต และสำนึกรู้คุณสิ่งดีๆเหล่านั้นให้มากที่สุด จงเปิดใจของคุณไปสู่ความมหัศจรรย์แห่งชีวิต แล้วชีวิตคุณจะพบแต่ความสมบูรณ์พูนสุข คุณคือผู้สร้างชีวิตของตนเอง การสำนึกรู้คุณคือเครื่องมือมหัศจรรย์ที่ใช้สร้างชีวิตอันเหลือเชื่อนี้มากที่สุด การกล่าวสำนึกรู้คุณ คือการมีมารยาทและสุภาพอ่อนน้อม การแสดงการสำนึกรู้คุณ คือความมีน้ำใจและมีคุณธรรม แต่การมีชีวิตแบบสำนึกรู้คุณ คือการได้สัมผัสชีวิตสวรรค์ ขอบคุณหนังสือดีๆเล่มนี้ The Magic